สวัสดีจ้า ตุ้มแพรวพาเพลิน มื้อนี้จะพาทุกท่านมาใส่เบ็ดกบจ้า มากับพี่ตุ้มจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> ใส่บริเวณหม่องเก่านี่จ้า หม่องที่เคยใส่ไปแล้วเนาะ แต่ก่อนใส่ไปประมาณ 20 หลัง ได้กบประมาณ 4-5 โต รอบนี้พี่ตุ้มพามาใส่อีกจ้า มาซ้ำหมายเก่า เที่ยกบเขาใหญ่แล้ว เที่ยหมานคือรอบก่อนเนาะจ้า <laughs> พี่ตุ้ม ไปเลยจ้า
เริ่มกันครับ
เฮาใส่เหยื่อไส้เดือนคือเก่าเนาะจ้า เบ็ดประมาณ 40 หลัง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงกว่าๆ 6 โมงแลง แต่ว่าพระอาทิตย์ยังบ่ทันได้ตกดินจ้า ยังแดดร้อนอยู่เลย พี่ตุ้มลุยแล้วจ้า
ปัดร้านจังเลย
<laughs> เอาไว้ให้กบเต้นบ่
โอ้ย เขาเอง
หลังแรกของเฮา ไปต่อเลยจ้า ใส่หม่องขอบสระลองเบิ่งจ้า แดดร้อนแต่ว่าลมกะพัดเย็นดียามมื้อแลง กบเฮาใหญ่บ่ทันได้เต็มที่เนาะจ้า พี่ตุ้มก็เลยใส่ห่างจากพื้นประมาณ 1 นิ้ว กบในป่าอ้อย ใส่นำป่าอ้อย ถิ่มเบิ่งจ้า เทื่อหมานเนาะ
ไหนมีไฮ่มีนาเขาก็อยู่หม่องนั้น ไฮ่นาเน้นป่าอ้อยอยู่เบิด
คันมีน้ำติ
มีน้ำให้หาอยู่หากิน
จ้า ขออนุญาตใส่เบ็ดไปก่อนเนาะจ้า ค่ำแล้ว เดี๋ยวจะบ่แล้วง่าย เบ็ดหลายหลัง จั่งมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าเนาะจ้า
สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะครับ ได้เวลายามเบ็ดกบเฮาแล้วเนาะ หลังจากที่เฮามาซ้ำหมายเนาะครับ อยู่หน้าท่งๆ นี่ มื้อนี้ก็มากับน้องแพรวครับ คือเก่า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ช่วงเช้าๆ อากาศเย็นๆ ดีเนาะครับพี่น้อง ไปลุ้นไปลุยนำกัน ว่าเฮาจะหมานบ่ ตั้งแต่กี้เฮามาใส่ที่น้องแพรวได้บอกไปแต่ต้นคลิปแล้วเนาะครับ ว่าเฮาใส่ไป 20 หลัง เฮาได้ประมาณสี่ห้าตัวเนาะ บัดนี้ก็เลยจะมาซ้ำเบิ่งครับ เฮามาใส่ 40 หลัง เฮาจะได้ซ้ำเฮาใส่ 20 หลังวะเนาะ <laughs> ว่าใส่เบ็ดบ่เบิดเนาะครับ เฮาได้มาใส่น้ำไหลทางอีก แถวด้านหลังนี่ครับ เดี๋ยวเฮาไปยามข้างล่างก่อน เฮาจั่งขึ้นมายามข้างบนเนาะครับ นะครับ พี่น้อง ลุยนำกันเฮา ร้อน
หลังแรกเฮา เหยื่อหล่อนจ้ะ
เป็นตาใส่ปลาดีเนาะ
ไปลุ้นนำกันต่อจ้า
เอาพี่น้อง เอาแล้วครับ
เอา เอาแล้ว โอ้
กบน้อย
กบน้อย
น้อยใหญ่ปนกันครับ
โอ้ ตัวแรกของเฮา
มีเบิด ครับ
มันมานจ้า ตัวแรก ตัวแรก
ตัวแรกกะซ้ำนี่โป้มือแหละพี่น้อง โอ้ ซ้ำนี่กำลังแซ่บเนาะครับ กระดูกอ่อน
ๆ กินได้คือกัน
ได้คือกัน
ตัวละคำ
เบ็ดไม่เบ็ดเอาครับ ดิน
ไปต่อจ้า
ครับ
ปาด น้ำหม่องนี้เป็นตาใส่เบ็ดปลานี่ หลายครับ
มีปลาก็เป็นตาใส่อยู่เนี่ย
โอ้ ได้อีกแล้วจ้า อยู่คูสระ โอ้
มีตัวใหญ่เลยครับ
โอ้ ตายมึน ขี้ดิน
พี่น้อง
โอ้ โดดดงเด้งดงเด้งเลยจ้า
เดี๋ยวข้าปากอยู่
โอ้ ตัวใหญ่เลย มันมันมัน
สวยๆ ครับ
โอ้ แสดงว่ากบหลายแล้ว
ใหญ่หลายแล้ว เฮาเว้นตั้งแต่เฮามาใส่รอบแรกก็ยังอันนี้เนาะ
จ้า
ก็ยังได้อยู่
จ้า
เฮาเว้นมาบักหลายมื้อ
โอ้
ประมาณครับ สองตัวละ ว่าแม่นสิซ้ำหมายสิบ่ได้
<laughs>
ไปป่นแล้วก็เฮา
ได้ป่นแล้ว ภาพอาจจะสั้นๆแน่เนาะจ้ะ
เอานี่เนี่ย
โอ้ อีกแล้ว ได้อีกแล้วโอ
น้ำบกดีจาก
้ ตัวบักใหญ่เลย
บุรินกันเนาะ
ก็ใหญ่อยู่ ปาด
น้ำบกนี้จากเขา มันครับ
มัน โอ้เฮ็ดร้านเป็นเอ็ดเติดไว้ให้เขาเต้นครับ
ได้ปูนแล้ว ไปต่อครับ
ไปต่อเลยจ้า
ฝนบ่ตกโอ้สมพ่อแม่นเขากินดีเนาะมันขึ้นฝนบ่ตกเนาะ
จ้า
ปกติเขามายามนี่ฝนตก
ฝนตกได้เท่าละ 3-4 ตัว
ยกมือนั่นเขา ไปขึ้นแล้ว โอ้ เที่ยวเบ็ดไปไล่นั่นลงแท้
เอ้า ไปแนวนั้นบัดนี้ โอ้
งูเรากินกบเขาบ่
เรียบร้อย
สิแม่นแล้วนะครับ
งูมากินกบเฮา
งูกินกบคือกบหลุดบ่
มันกบหลุดบ่นี่ โอ้
ผมยังไปยัง
เบ็ดควงละงางอยู่ <laughs> ได้มากะทำบุญไปเจ้ เปิดฝาขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ
เอาอย่างนี้ตัวนึงเลย
ฮะ ได้อีกแล้ว โอ้
มีแต่ใส่เดียวกันบ่ลืมกันบันไดนะครับพี่น้อง
ใช่ล่ะ โอ้นี่เด้ ใส่นี่ละกบอ่ะ กบบ่ทันได้ใหญ่เนาะ กบกำลังเป็นสาวอ้อๆ
ครับ
<laughs>
กำลังปนกำลังต้มแซ่บเลยใส่นี่
ต้มส้ม
ต้มสมแซ่บ กบ ช่วงนี้กำลังดูอ่อนๆ คันแม่นช่วงเดือน9เดือน10เนาะครับกบเขาใหญ่แล้วเนาะช่วงนั้นก็จะดูแข็งแน่แต่ว่าตัวใหญ่ไปกินหลายซื่อๆดอก <laughs> ช่วงนี้ก็กระดูกอ่อนกินแซ่บเนาะกบน้อยกินแซ่บ หาอยู่หากิน น้อยใหญ่เขาก็เอาพากันไป
หล่อน เนี่ยหล่อน
ได้ยามไหนก็ได้ยามนั้นอยู่น้ำปลาอ้อยก็ได้ น้ำคือขุ่นว่ะ น้ำขุ่นจังซี่ว่าเป็นแต่มีปลาเด้ แสดงว่าปลาเข้ามาแล้วเนาะ โอ้ย นี่ น้องแพรว
อยู่ไหนเธอบัดนี้ โอ้ เสร็จละ
นี่
ป๊าด ปุ่นจ้า ปุ่น ปุ่น โดดดงดงดงอยู่ปุ่น
ตัวน้อยนี่โดดดีใช่ปะ
โอ้ ใส่หลีใส่ทางไหนกะหมานเว้ย หม่องนี้น้ำหลาย
ครับ
เออ ตัวนี้น้อยแต่ฮักแต่ว่า
<laughs> ปากสีกูแล้ว
โดดดงดงดง
โดดหลาย
อ๋อ เอาเขาออก
เดี๋ยวรอเขาตั้งท้องแล้วเฮามาใส่แงบพวกนี้ โอ้ เข้าท่าเลย เป็นตาใส่แงบดีตาได้เลย บวกจังซี่ ไปต่อเฮา เอา
โอ้ ได้อีกแล้วจ้า โอ้ ใส่ละ
ได้เลียดอยู่นี่
เตรียมพร้อม
ทำเนียน ทำเนียน
เตรียมพร้อมกระโดด
ทำเนียน
โอ้
จะใส่เดียวกันครับ
บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่
ส่ำนี่ละ กำลังแซ่บเนาะ
โอ้ หมานจ้ามื้อนี้ อากาศร้อนอ้าวเนาะ
เบ็ดหลายกว่าเก่า
เบ็ดหลายกว่าเก่า ประมาณจังใดซั่นพี่ตุ้มว่า ใส่เบ็ดเพิ่มขึ้นบักหลาย
ถ้าที่แล้วเขาใส่ 20 หลังเนาะ นะครับ บุญต่อเบ็ดเนาะ เขายังหลายอยู่ครับ หลุดหลุดหลุด
<laughs> มีหลุดมีได้แล้วเนาะ สแมนได้เบิด40ลังนี่โว้ สุดยอดเลยแล้ว ดับเบิลเซียนตุ่มเลยแล้ว
น้ำมุกนี้จากกัน น้ำมุกนี้จากกี่เดือน
<laughs> ตอนใส่มีน้ำอยู่ติ ตอนใส่มีน้ำอยู่ ยังเหมือนเช้ามาบ่มี
เดี๋ยวมีป่าด้วยเนาะ แต่คุณเนาะ
เขาลองมาใส่เบิ่ง
ผมมาลอง เอาอีกแล้วครับ
เอา โอ้ ได้อีกแล้ว
มันคือมีเบ็ดสองหลัง หรือว่าตอนตะกี้เขาลืมยาม
คือสิแม่นล่ะ โอ้ ก็สิเบ็ดเฮาเหรอตัว ได้ทั้งเบ็ดคืนได้ทั้งกบน้อยจ้า
นี่สิแม่นตั้งแต่กี้ลืมยามพี่น้อง
ใส่ไว้หลายคักหลาย
มันคือบ่เห็นเบ็ด มันค่ำเนาะ บ่แม่นอีหลีครับเบ็ดเฮา
เบ็ดเฮาละ
<laughs> ยามเบ็ดบ่เบิดบัดนี้
ตุ่มตาสวด แง้มบ่เห็นฮอดเบ็ด
ครับมีแต่ใส่เดียวพี่น้อง
โอ้
เริ่มเป็นตาแซ่บเลย
มานมานมาน กบกินดีคัก
ในเวลาเด้เดือน7เดือน7เดือน8ไปนี่
เดือน8แล้ว
เดือน8เดือน7เดือน8กบกินกบช่วงกบอันนี้กิน
เข้าพรรษาแล้ว
ยามเดือน9เดือน10เขาจะลงถ้ำ ลงถ้ำพ่อ
เข้าพรรษาแล้วก็เดือน8
ตุลาพฤศจิกาเขาง่าย <laughs> หน้าหนาว เริ่มเขาง่ายก็บัด พี่น้องเอ้ย ไปแล้วกบเฮา
อุ้ยยังล่ะ โอ๊ด งูกินกบ กบนอนตายเองแม่งเลย โอ้ เครื่องเบ็ดเขา ตายอย่างกบ
<laughs> ตายยังกบ
โอ้
ไม่ได้ตายยังเขียด
บ่ได้ตายอย่างเขียดเลยตายอย่างกบ
โอ้ ยังไงได้เนาะครับพี่น้องวัฏจักรเนาะ
มันเป็น
วิถีชีวิต
ธรรมชาติบ่เป็นหยังเฮาได้หลายตัวอยู่
แต่ว่า
แต่ว่าเฮาสิเอาเบ็ดจั่งใด
เบ็ดก็คือสิทิ่มไว้นี่แหละ
เอาไว้นี่ละบ่เอาดอก ไป
บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้อง
ไปจ้า
ผมเองเป็นคนย่านงูอยู่
เอาทิ่มโลดตัวใหญ่โพด พันอุ้มหุ่มอยู่ <laughs>
ตัวนี้ขนจริงลูก
ตัวใหญ่แฮง
เบิดแล้วมัน
เอา ใส่ก็จำบ่ได้แล้วบัดนี้เบิดแล้วบ่ว่าซั่น
ก็เป็นคนข้างหุ่นเรื่อง โอ้ดูด
น้ำปลาน้ำมันนี่ งูหลายเนาะ มันหก ปลาอ้อยปลาหยัง
นี่แหละยามมื้อคืนเฮาก็เสี่ยงอย่างหนึ่งคือ
ยามเฮามายาม
ยามเฮามายามยามมื้อคืน อันตรายเนาะ
เออ
ข้างล่างหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันอยู่ข้างบนอีกเพราะว่า เมื่อวานนั้นเฮาใส่บ่หมดแล้วเฮาไปใส่ข้างบนไปนะครับ
ไปจ้า
ยังประมาณ 2-3 หลังนี่แหละ
<laughs> เลาะของข้างถนน สองหลังสุดท้ายจ้า ใส่ไปใส่ผู้ว่าซั่น บรรยากาศ มักแบบนี้ละจ้าตื่นเช้ามา
โอ้น้องแพ้วเห็นน้ำตามน้องแพ้ว
อ๋อ ได้อีหลี โอ้ใส่เล่นๆไว้
ครบหลายแล้ว
ป๊าด คุณจ้า
อยู่ดองๆอยู่ครับ
โอ้
หมานมาแล้วครับ
มานเถอะว่า
อีกหลังหนึ่งอยู่พุ่น
คลองน้ำข้างถนน
นั่นมันนี่เป็นโคกนะครับ
เป็นโคก
สมัยตะกี้แต่น้อยๆไอ้ก็มาใส่น้ำมือทั้งนี้สิเป็นห้องเป็นเนี่ยขึ้นไปเด้
เอาใส่น้ำหมูนี่ก็ได้นี่เสียบเลี้ยงหลังไปเลย <laughs> จังว่าได้ไปไกล
อีหลังหนึ่งอยู่พุ่น ไป ดูน้ำกันต่อพี่น้อง
หลังนึงอยู่ฟังพุ่นจ้า หม่องใดล่ะ
ร้อน
<laughs> หลอนแล้วว่าซั่น
เฮ้ยหันว่าหล่อนนะ อาจจะเป็นรายที่ ต่อไป
<laughs> โอ้ถือว่าหมานอยู่จ้ะ
นี่วะ
ใส่ถิ่มไว้เนาะ
เดี๋ยวผมเพิ่งไล่เบิ่งกบก่อนครับพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัว เบ็ด40หลังกับเบ็ด20หลัง
<laughs>
<laughs> เบ็ด40หลังได้เพิ่มมา4ตัวนะครับ <laughs> ได้
ได้จักโตละ
9ตัว
โอ
ตอนนั้นเราได้ 5ตัวเนาะ5หรือ6ตัวนี่แหละ
้ คันกบบ่กินไปสองโต ก็สิได้11โต
อันงูสนุก
เออ
<laughs> อันกบมากินไปเอาท่าน
<laughs> เอาไหมจ้า
ว่าเป็นหยังครับพี่น้อง
คันงูบ่กินไปเนาะ
ชื่อว่าก็พ่อได้อยู่ได้กินอยู่เนาะครับพ่อได้ต้มพ่อได้แกงอยู่เฮาบ่ได้มาย่างยามมื้อคืนเนาะครับ
จ้า
ปัญหาก็ ย่านงูย่านเหี่ยวนำนะครับเดินทางยามมื้อคืนเนาะน้องแพรวมานำก็บ่อยากให้มา
<laughs>
ผมจะมาผู้เดียวก็จักจังไดอยู่ เฮาก็ใส่ทิมไว้เนาะครับ ได้ยามตอนยามมื้อเช้าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
จ้า
บ่อันตรายพร้อม
เบิ่งใกล้ๆ
นะครับ
โอ้
เพราะว่าน้ำปลาอ้อยงูจะหลายเนาะครับเฮาก็เลยบ่เสี่ยงที่จะมายามมื้อคืนเนาะ ไว้โอกาสดีๆครับผมจะมาลุยมาแก้มือหาอยู่หากิน บ่เบ็ดปลากับเบ็ดกบนี่แหละครับช่วงนี้ฤดูล่ากบล่าปลาเนาะ
<laughs> จ้า
ให้พี่ให้น้องได้ลุ้นแบบกันนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรมาตลอดเนาะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จ้า <laughs> สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังกินเฮา ต้มส้ม <laughs> ต้มส้มอีกแล้ว
เฮ้ยหลายอย่างหลายอย่าง หลายเมนูเลย